ในให้ดีใจเหมือนได้5 ล้าน
สุดยอด
บางทีผมกระโดดเลยโอ้สุดยอด yes yes สุดยอด แล้วก็กระโดดบนที่นอนบ้างตรงเปยลงมาอยู่แบบคนบ้าเลยครับเพราะกำลัง train จิตอยู่ว่าความรู้สึกแบบมีเงินล้านเข้ามา บางทีนั่งอยู่ในโรงเรียนเงินเข้าตึ้งผม yes เด็กตกใจ yes ลืมตัว เงินเด้งเข้านี่มันตื่นเต้นไหมทุกคนว่า เพราะสิ่งสำคัญคือเราต้องมีภาพนั้นชัดเจนและรู้สึกไปก่อนว่าเราได้สิ่งนั้นมันมา นึกถึงภาพที่ผมแนะนำนะครับไป save วิดีโอที่เงินเด้งเข้าของผมก็ได้ครับ แล้วเก็บไว้ดูเรื่อยๆแล้วจินตนาการว่าเป็นเงินของเรา เงินเด้งเข้าแล้วฟินทุกวันเงินเด้งเข้าเงินเด้งเข้าเงินเด้งเข้าโอ้ฟินทุกวันฟินทุกวันเงินเด้งเข้าทุกวัน แล้วจินตนาการแล้วเดี๋ยวมาจริง เห็นคนที่เขามียอดขายดีๆยอดขายเยอะๆทีมเขามาเยอะจินตนาการเลยวันนี้มาที่นี่สมมติมาคนเดียว มาคนเดียวทีมไม่ได้มาด้วยแต่จินตนาการของนี่ทีมงานเราหมดเลยทักทาย happy โอ้พี่เป็นไงบ้างโอ้จินตนาการอยู่ว่าต่อไปจะเป็นทีมเราทั้งห้องเลย รู้สึกถึงและทำถึงสุดท้ายทุกคนว่าได้ไหมครับ
ได้
นี่คือสิ่งที่ผมทำกับตัวเองจริงๆอ่ะทุกคนลองรู้สึกง่ายๆนะครับง่ายๆทุกคนลองรู้สึกดูนะ เรา test ความรู้สึกนะลองรู้สึกดูว่า ลองมาทำ selection แล้ววันนี้ คนเนี่ยไหลเข้าเลยไหลเข้ารัวเลยรัวรัวลองนึกถึงนะครับรัวและให้และรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกเงินไหลเข้ารัวมากรัวมากรัวมากเงินเด้งเข้านะครับทีละ500ทีละพันทีละ8,000สุพรีมมาโอ้เงินรัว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 เงินเข้ารัวมากรัวมากรัวมาก โอ้โหโอ้นี่แสนนึงแล้วเหรอโอ้รัวอีกแล้วรัวแล้วขึ้นอีกแล้วโอ้มา200,000โอ้โหรัวมา300,000โอ้รัวเรื่อยๆรัวเรื่อยๆโอ้500,000มาแล้วโอ้โหนี่เราเป็นมนุษย์เงินล้านแล้วทำไมมันง่ายแบบนี้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกเป็นไงครับ ดีไหมครับ
ดี
สดชื่นไหมผมถามจริง
สดชื่น
สดชื่นไหมครับผมถามจริง
สดชื่น
นี่แหละครับคือความลับที่ผมทำตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีที่ผ่านมาแล้วได้ผลจริงๆ แล้วกรณีสมมติวันหนึ่งเจอเรื่องเครียด เจอเรื่องเครียดให้รู้สึกเลยครับว่าถ้ารู้สึกอะไรถึงมันจะได้สิ่งนั้นเจอเรื่องเครียดให้เปลี่ยนการตีความหมายใหม่เจอเรื่องเครียดไหมโอ้แสดงว่าของขวัญชิ้นใหญ่กำลังมาเจอเรื่องผิดหวัง กำลังจะเติบโตเจอเรื่องอะไรที่ไม่ได้ดังสุดยอดเดี๋ยวเติบโตกว่าเดิมเพราะผมกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่รู้กี่เรื่องแล้วเจอมาครับทุกคน เจอมาแบบเยอะจริงๆขึ้นโรงพักก็หลายรอบแล้วนะครับหมายถึงเรื่อง Facebook ออนไลน์เนี่ยครับ เพราะไม่มีอะไรนะที่มาขวางกั้นเราได้ หน้าที่เราคือรู้สึกถึงมันแล้วอ๋อกำลังจะสำเร็จไม่ได้ผลใช่ไหมอ๋อกำลังจะเติบโตอันนี้ไม่ได้ดังใจชีวิตกำลังจะดีโอ้ชีวิตกำลังดีเราคือมนุษย์เงินล้านโอ้เรื่องนี้จิบมากจิบมากโอ้รถเสียไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ซ่อมไปเราคือมนุษย์เงินล้าน ใครฟังผมวันนี้ get ยกมือหน่อยครับ ใคร get กดเลข9เลย เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้ฟังแล้วเป็นไงบ้าง
สุดยอด
ใครคิดว่าวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่ว้าว ขอเสียงกรี๊ดออกมาหน่อยเร็ว ผมจะบอกให้นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป ใครที่ใช้เรื่องนี้เป็น คุณอยากได้อะไรคุณจะได้ขออย่างเดียวว่ารักษาโหมดให้อยู่ในโหมด flow ตลอดวันและ train ซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆทีๆรู้สึกจิตใจขุ่นๆมัวๆเปิดวิดีโอเข้าไปเปิด YouTube เข้าไปลุกขึ้นเต้นเข้าไปแล้วให้อยู่ในโหมด flow ง่ายๆสบายๆสุดยอดตื่นเต้นมีความหวังเรื่องเงินล้านสุดยอดแต่ถ้าอยู่ในโหมด fight คิดลบน้อยน้อยนะน้อยนิ่งน้อยจะนอนไม่นอนคือถ้าคิดลบเนี่ยนอนง่ายมาก ถ้าคิดลบคือมันเพลียเพลียไม่มีแรงพอไม่มีแรงปั๊บงานไม่ทำพอไม่ทำปั๊บผลลัพธ์ไม่เกิดพอไม่เกิดปั๊บคิดลบอีกสามคิดลบแล้วอ่ะลงไปเหมือนเดิม เพราะเราต้อง รักษาถูกไหมครับให้อยู่ตลอดทั้งวันถ้าเราตื่นเต้นทั้งวันรู้สึกทุกวันเห็นภาพทุกวันตื่นเต้นทุกวัน หมดแป๊บเดียวมา และมีหลายคนที่เอาไปทำและได้ผลยกตัวอย่างพี่มาลีนะครับขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับพี่มาลีเล่าให้ผมฟังในรถนั้นว่าพี่มาลีนึกถึงว่ากวาดอยู่บ้าน คนมาถึงบ้านแล้วมาปิดสุพรีมคนมาเรียกหน้าบ้านแล้วมาปิดสุพรีมแล้วนึกถึงภาพแล้วดีใจแล้วมีความสุขดีใจคนมาปิดสุพรีมถึงหน้าบ้านมาถึงบ้าน พี่มาลี อาจจะไม่ใช่สังทองแต่เรียกคาถามีคาถาเรียกคนได้ แล้วพี่มาลีว่าอยู่ๆก็มีกวาดขยะอยู่ที่บ้าน คนมาเรียกจริงๆแล้วขอปิดสุพรีมที่บ้านเลย สุดยอดไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือรักษาระดับพลังงานและระดับอารมณ์ให้อยู่ในความเชื่อและอยู่ใน flow mode ครับ อยู่ในความเชื่อและอยู่ใน flow mode ทุกวันและสุดท้ายเรื่องสุดท้ายที่จะคุยวันนี้ครับทุกคนนะครับเรื่องสุดท้ายคือทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับอันนี้คือเรื่องนี้สำคัญมากครับคือเรื่องของการสิ่งที่เราพูดกับตัวเองเขาเรียกว่า self talk ครับ เราจะมีพลังงานสูงพลังงานต่ำ อยู่ที่คำที่เราพูดกับตัวเองว่าเราพูดกับตัวเองยังไงในหนึ่งวันเรามีการพูดกับตัวเองเนี่ยเขาเฉลี่ยมาเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าคำหรือประโยคอันนี้ไม่แน่ใจ ทีนี้เราลองเช็คตัวเองว่าเรามีการพูดกับตัวเองเนี่ยยังไงในทุกวัน เราพูดแบบนี้หรือเปล่าเราไม่เก่ง เรามันน่าจะไม่ใช่ ได้แต่คนนั้นเก่งได้แต่คนนี้เก่งเราแบบเราไม่เก่งเราแบบการศึกษาน้อยเราเกิดในครอบครัวยากจนเราไม่ดีเราพูดไม่เก่งเราพูดกับแบบนี้หรือเปล่าการที่เราพูดแบบนี้อยู่เรา self talk นะครับ เราสะกดจิตตัวเองนะครับเราให้คาถาตัวเองแล้ว เราไม่ดีเรานี่เยอะเรานี่เรา ไม่ได้แล้วเรานี่มันหลายเรื่องนะนี่ นี่คือทำแล้ว self talk อยู่ให้คาถาตัวเองอยู่ แต่ถ้าลองเปลี่ยนใหม่หลังจากนี้เป็นต้นไป self talk ใหม่ เราสุดยอดเราทำได้เราเก่งเราสุดยอด elite ง่ายๆสบายๆลองพูดแบบนี้ครับเราสุดยอดเราโคตรเก่งเราโคตรดีเราพูดเก่งมาก เราเก่งมากเงินไหลดีมากเราคือตัวเงินตัวทองไม่ใช่เราคือตัวดึงดูดเงินดึงดูดทอง จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเราคือคนที่ขลังมากคุยกับใครเขาก็ตื่นเต้นคุยกับใครก็สำเร็จเราสุดยอดโอ้เรานี่คนเก่งเรานี่มันสุดยอดเรานี่มันหน้าตาโคตรดีเลยอะรู้สึกแบบนี้ ทุกคน เก็ตไหมครับถ้าเราพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนึกขึ้นได้พูดตัวเองเข้าห้องน้ำพูดตัวเองเราคือมนุษย์เงินล้าน เราคือคนที่เกิดมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเราคือคนที่เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเราคือคนที่เกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่เรานี่แหละคือคนสำเร็จเรานี่แหละคือมนุษย์เงินล้านเราเอาสมมติไปทำงานประจำนึกในใจแต่ไม่ต้องไปพูดกับเพื่อนนะเดี๋ยวไปพูดกับหัวหน้างานเราคือคนที่สำเร็จเราพูดในใจเราคือคนที่เติบโตเราคือคนที่ยิ่งใหญ่เราทำแล้วก็สำเร็จเราสำเร็จง่ายๆสบายๆเมื่อเรา self talk กับตัวเองพลังงานเราจะเปลี่ยนพอพลังงานเราจะเปลี่ยนความรู้สึกได้เป้าหมายได้ลงมือทำผลลัพธ์ตึ้งนิดเดียวถึงเลย นี่คือเคล็ดลับที่สร้างเงินล้านให้กับผมครับทุกคน
นั่นนะครับ ต่อครับ
สร้างเงินล้านให้กับผมผมเชื่อว่าผมนะครับ ไม่เกิน2วันจะมีรายได้รวมจาก selection 1ล้านบาทแน่นอนทะลุ1ล้านแน่นอนอันนี้ผมมั่นใจ เผลอๆนะครับอาจจะจบคืนนี้ เผลอๆจะจบคืนนี้เดี๋ยวจะไปขายหีบเลยออกจากห้องนี้ครับ เผลอๆคืนนี้1ล้านเลยเพราะแล้วผมเชื่อและผมรู้สึกถึงว่าผมคือมนุษย์เงินล้านเราคือมนุษย์เงินล้านเราคือคนที่มีรายได้หลักล้านในระยะเวลา5เดือนกับที่นี่รู้สึกถึงเป้าหมายชัดและมั่นใจและมั่นหน้ามากด้วยนะครับก็เลยกล้าพูดได้เพราะวันนี้ทุกคนเชื่อไหมครับ
เชื่อ
มั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจ
ทีนี้ลองบอกกับตัวเองใหม่ลองพูดกับตัวเองนะครับอันนี้จะจบแล้วนะทุกคนลองพูดกับตัวเองนะครับลองพูดกับตัวเองเอามือตบอกนะครับแล้วพูดกับตัวเองนะ ว่าเราคือคนที่สุดยอด
เราคนที่สุดยอด
เอาแบบดังๆชัดๆเราคือคนที่สุดยอด
เราคนสุดยอด
เราคือคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่
เราคือคนที่สำเร็จยิ่งใหญ่
เราทำอะไรก็สำเร็จไปหมด
เราทำอะไรก็สำเร็จไปหมด
ขอแบบดังๆแบบทรงพลังครับ เราคือคนที่สุดยอด
เราคือคนที่สุดยอด
เราคือคนที่ทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเลย
เราคือคนที่ทำอะไรสำเร็จไปเลย
เราหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลย
เราอยาก
เราคือคนที่สุดยอด เราโคตรเก่ง
เราโคตรเก่ง
เราโคตรดี
เราโคตรดี
เราคนโคตรรวย
เราคนโคตรรวย
เราคือเศรษฐีแสนล้าน
เราคือเศรษฐีแสนล้าน
เพราะเราอยู่กับเศรษฐีแสนล้านนะเราจินตนาการไปก่อน
ครับผม
เราคือมนุษย์เงินล้าน
เราคือมนุษย์เงินล้าน
เรานี่แหละคือคนที่สำเร็จในปีนี้
เราคือคนที่สำเร็จปีนี้
เราคือคนที่สำเร็จง่ายๆสบายๆ
เราคือคนที่สำเร็จง่ายๆสบาย
สำเร็จแล้วสำเร็จอีกสำเร็จแล้วสำเร็จอีก
ๆสำเร็จแล้วสำเร็จอีกสำเร็จแล้วสำเร็จอีก
เราคือคนที่มีความโชคดีเหนือความคาดหมาย
เราคือคนโชคดีเหนือความคาดหมาย
เราพลิกชีวิตล่าปาฏิหาริย์
เราพลิกชีวิตล่าปาฏิหาริย์
เราสุดยอด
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 ฉันทำได้
ฉันทำได้
ฉันทำได้ โอเคไปแปะมือกับคนข้างหลังบอกว่าฉันทำได้นะครับ
ฉันทำได้
โอเคครับ สุดยอดนะครับอันนี้ โอเค
อาย
โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราอีกหนึ่งรอบโค้ชออนก็จะอัดวิดีโอไว้ด้วยทุกคนฟังดีนะ รอบนี้ยืนไหมโค้ชออนมันทรงพลังว่ะยืนเลยครับยืนรอบนี้ขอแบบสั่นสะเทือนทรงพลังและสั่นสะเทือน ทุกคนเห็นไหมครับผมเขียนว่า KG ทรงพลังคือแอมทรงพลังโอเครอบนี้อัดวิดีโอ เคล็ดลับคือให้ทุกคนรู้สึกถึง ความรู้สึกภายในแบบรู้สึกถึง
เห็นดัก
แบบรู้สึกถึง
แล้วจะทำไง
รู้สึกว่าเป็นคนคนนั้นแล้วรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่รับรายได้หลักล้านแล้วรู้สึกถึงว่าสำเร็จแล้วและใส่สุดไม่ต้องสนใจคนรอบข้างคนรอบข้างว่าเพี้ยนแล้วบ้านช่างมันไม่เป็นไรครับผมเอาตัวเราก่อน เอาตัวเราและรู้สึกถึงให้ได้ครับ ลองผู้ชมตัวนี้ลองจินตนาการก่อนครับสมมติว่าลองจินตนาการว่าวันนี้เงินจากเสียเข้า100,000คุณจะดีใจขนาดไหนครับ 100,000 100,000กระโดดได้กระโดดเลยใครแบบ คือผมเคยเวิร์กช็อปนะครับผมก็ไปเข้าเวิร์กช็อปนะแล้วผมดิ้นเลยโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นทำได้เลยแต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวซิปแตกกางเกงปลีกแต่ไม่ว่าเงินเข้าแต่หนึ่ง เอาแบบนี้ครับทุกคนผมบอกแบบนี้นะครับเคล็ดลับความสำเร็จคือไม่ต้องอายอะไรแล้ว ชีวิตนี้ถ้ามาถึงห้องนี้คือไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วนะเอาเต็มที่นะครับโอเคลองจินตนาการว่าวันนี้เงินจากเสียเข้า100,000ไปได้ดีใจไง โอเคโอเค ใครกระโดดได้นี่กระโดดเลยนะเพราะแบบ100,000 ลองจินตนาการแบบนะครับสมมติวันนี้เงินไหลเข้ามาจากเสียชั่น200,000โอเคโอเคต่อไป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  ต่อไปลองจินตนาการดูจินตนาการดูนะครับว่า ตอนนี้วันนี้ เราขึ้นตำแหน่ง Elite เรียบร้อยแล้วเนี่ย ขึ้น Elite แล้วขึ้น Elite แล้วโหสุดยอดนะโอ้ขึ้น Elite มันโล่งมันรู้สึกว่าถ้าภาษาใต้คือหวางไปสักที ขึ้น Elite แล้ว ต่อไปต่อไปลองจินตนาการใหม่ครับลองนึกจินตนาการดูว่า เราทำ selection แล้วคอมมิชชั่นรวมกันได้500,000 บาทแล้ว500,000แล้วโอ้สุดยอดสุดยอด500,000โอ้ดีใจมาก500,000ให้ดีใจอยู่ต่อแล้วดีใจต่อดีใจต่อ500,000แล้วแล้วแบบตอนนี้เขามีการจัดงานเคลื่อนคนเข้าเนี่ยในห้องประชุมนั้นเนี่ยทีมงานเราอย่างเดียวเป็นหลายร้อยชีวิตเลย สุดยอดไหมพี่ไหนโอ้สุดยอดให้ดีใจจริงๆนะดีใจแบบสุดยอดและทำ Selection มาไม่กี่วันไม่กี่เดือนตอนนี้มีรายรวมมากกว่า1 ล้านบาทแล้ว สุดยอดไหม1 ล้านบาท1 ล้านบาทโอ้สุดยอด สุดยอดไปเลยและทำ Selection โอ้โห สุดยอดใครอยากกระโดดอยากกอดใครกอดเลยนะอยากกัดหูแต่ว่านะ อยากกัดหูอยากกัดหู และทำ Selection ทำ Selection นะครับลุยทำทำทำสุดยอดแค่ไม่ถึงปีมีเงินเป็น10 ล้านแล้ว โอ้โห สุดยอด สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยโอ้เงินเข้า10 ล้าน รายได้ด้วยเหรียญด้วยโอเครายได้เข้าเหรียญเข้าสุดยอดสุดยอดจริงๆโอเคอ่ะดีใจไหมผมถามจริง สุดยอดไหมครับ ตื่นเต้นไหมผมถามจริง ซาบซึ้งหรือเปล่า เอาความรู้สึกนี้ไปทำงานอย่างนี้เอาความรู้สึกนี้ไปทำงานอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมา self talk กันนะครับโอเคทุกคนพูดตามนะครับปบอกดีไหมครับจะได้เข้าถึงพลัง ครับ อ่ะ โอเค ให้รู้สึกจริงๆโอ้สั่นสะเทือนตอนนี้เราได้10 ล้านแล้วนะ10 ล้านแล้วนะทุกคน10 ล้านจะมาแบบเดินคุ้มๆอยู่ไหมนะ ใครจะมีใครใจสั่นบ้างมีใครใจเต้น อ๋อพี่ต่ายเพิ่งมาอ๋ออีกทีดิลองจินตนาการดูว่า วันนี้ทำ Selection มาขายเหรียญขายหีบขายทุกอย่างแล้วนะครับรายได้คอมมิชชั่นเกิน10 ล้านไปแล้ว โอ้สุดยอดโอ้หัวใจสุดยอดหัวใจโอเคโอเคสุดยอดสุดยอด สุดยอดอย่ากระโดดกัดหูคนข้างๆนะครับ โอเคอ่ะต่อไปลอง self talk ตัวเองว่าเราคือคนที่สุดยอด
เราคนที่สุดยอด
เราคือคนที่สุดยอด
เราคนที่สุดยอด
เราคือมนุษย์เงินล้าน Selection คือเครื่องมือที่ทรงพลัง เราคือคนที่สำเร็จง่ายๆสบายๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เราคนที่โคตรเก่งเลย โคตรหน้าตาดีมากเลย เงินทองเหลือเฟือมากเลย ทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเลย คนหลั่งไหลรัวๆเงินหลั่งไหลรัวๆคริปโตหลั่งไหลรัวๆ เราคนที่สำเร็จง่ายๆสบายๆ เราคือมนุษย์เงินล้านใน Selection เราโคตรเติบโต เราโคตรยิ่งใหญ่ เราคือเศรษฐีแสนล้าน เราคือชีวิตพลิกในปีนี้
เราคือชีวิตในปีนี้
ปีนี้คือปีทองคำของเรา
ปีนี้คือปีทองคำของเรา
ปีนี้คือปีเสือทองติดปีก
ปีนี้คือปีเสือทองติดปีก
ป ปีนี้แหละ ปีพลิกชีวิต เราพลิกชีวิตราวปาฏิหาริย์ เราสุดยอด เราสุดยอด ฉันทำได้ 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 เฮ้ โอเค ให้มือกับเพื่อนเราหน่อยครับว่าเราสุดยอด โอเค สุดยอดนะครับ